เมกาโลกรัปตัสเป็นสกุลของ eurypterids ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์ขาป้องในน้ำที่สูญพันธุ์ไปแล้ว อาหารสัตว์กินเนื้อ ขนาดยาวประมาณ 1.2 เมตร จากหัวถึงปลายเทลสัน หรือส่วนสุดท้ายของหาง สถานที่ที่รู้จักสหรัฐอเมริกา ช่วงเวลากลางถึงปลายยุคออโดวิเชียน มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่ 148 และก็ตามที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี้นะครับในคลิปนี้เราจะมาย้อนสู่ต้นตำรับของเกมนี้กันเพราะปีที่แล้วจะเรียกว่า เป็นปีของ mod ก็ย่อมได้นะครับ เล่นแต่ตัวละครของ mod อย่างเดียวเลยในคลิปนี้ ตันตันเงาไข่ <laughs> กลับมากันอีกครั้งครับกับนี่เลย เมกาโลกรัปตัสนะครับ หรือว่าแมงป่องทะเลยุคสูญพันธุ์นั่นเองนี่ชื่อนี้ยังจำไม่เคยลืม
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
<laughs> ซึ่งตัวนี้ก็มี ability 1 ability ครับนั่นก็คือ จึกนี่ปล่อยพิษเข้าไปในตัวเหยื่อที่เราจับได้นะครับซึ่งเหยื่อนั้นก็จะกลายเป็นอัมพาต10 วินาทีหลังจากนั้นก็ กลายเป็นอาหารของพวกมันนี่แหละคุณผู้ชม <laughs> 3 ตัวเราไม่มีทางสู้ได้อย่างแน่นอนครับแต่ว่า ถ้าตัวเดียว ก็มีสิทธิ์คุณผู้ชมเอาละ เล่นง่ายครับถ้าเทียบกับไทโลไบแล้วแมงป่องยักษ์ตัวนี้เล่นง่ายมาก นี่แล้วตามด้วยทีม นี่เอาล่ะ5 วินาทีคุณผู้ชมเตรียมจับตาดู <laughs> เรียบร้อยครับภายใน5 วินาทีมันหลับไปแล้ว โดนพิษทิ่มไปอีกทีนึงเดี๋ยวมันตื่นมันจะตื่นมันจะตื่นมันจะตื่น
ไป เดี๋ยวกูไปตามทัพหลวงมาช่วยมึง
ถ้าตัวเดียวฉันไม่แพ้แกหรอกไม่ได้หมายถึงเมกาโลดอนนะ <laughs> แต่หมายถึงซิปแฮกตินัสเดี๋ยว ไม่ ตัวเดียวเลเวล1พอสู้ได้แต่ถ้ามันไปฟาร์มเวลแบบนั้นไม่น่าจะสู้ไหวแต่ เราก็ฟาร์มด้วยสิ <laughs> เอาล่ะมาไม่อยู่นะครับเมกาโลดอนไปแล้วโอ้ยด่วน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 โอเคแต่ ขอรากมา ได้ไหม เหมือนจะได้อยู่โอเค เนียนเนียนเนียนกันไปคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวช่วยแทงหน่อยกันแล้วกัน <laughs> เนื้อมันไม่แตกสักทีถามจริง โอเคครับแตกแล้วมาแต่ไม่มีใครมาแย่งนะอย่านะนี่เลเวล3เลเวล5 อย่างไว ใช่เหรอกู ใช่เหรอ เดี๋ยวผมว่าให้มันมา2ตัวก็ยังสู้ได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้นี้อะไรแวบๆจงรับเจ้าซิปแพ็กตินัทอุ้ยหลุดแต่ เมื่อกี้ผมทิมมันไปแล้วนะเดี๋ยว ไม่ โอ้ยโอเคกลับมาเลเวล14 <laughs> ไปก่อนโอ้โหนี่เงามันเก็บไปแล้วตัว2ตัวโอ้อยู่ไม่ได้ คลิปนี้ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้นานหรอกซิแพ็กตินัทเพราะอะไรน่ะเหรอก็เพราะว่าเดี๋ยวฉันลืมยังไงล่ะ เนี่ย อุตส่าห์เตรียมเพลงไว้ซิงให้มันแบบเท่ๆดันว่ายหนีเราซะได้ <laughs> แน่จริงให้สองมาเลยทิมไปก่อนนี่ไม่ปล่อยให้หลุดหรอก damage 31แล้วก็มาตัวนี้ต่อมาตัวนี้ต่อ เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บ เรียบร้อยนิ่ง <laughs> จริงๆไม่ต้องใช้ ability ก็ได้นะครับจัดการได้แบบง่ายๆเลย เลเวล 25 <laughs> มา ไม่รู้ว่าแต่ก่อนมันง่ายถึงขนาดนี้หรือเปล่านะครับ แต่ในคลิปนี้รู้สึกว่ามันง่ายมากคุณผู้ชม
อ้าวไอ้ทุยมึงกับกูอยู่ไกลกันนะว่ามึงกับคนใกล้ตัวก่อนดีกว่าไหม
ถุย <laughs> ไม่ แล้วมันไม่เอาใกล้ตัวมันเลยเอาสิมาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับฉันจำได้ว่าฉันสามารถจัดการโมซาซอได้ตั้งแต่เลเวล1แต่นั่นก็เมื่อ5ปี อ่ะมันยังไม่ตายโอ้โหมันแค่นิ่ง <laughs> ไม่นะ อย่า เป็นไง ตัวงอครั้งนี้ตัวงอเอาไปอีกหนึ่งทีกันไว้นะครับฮันแน่ มันแกล้งจริงๆด้วยแต่เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เราทิมไปแล้วนะครับหลับ ไปซะ <laughs> ทิมไปอีกหนึ่งที มันโดนไหมคุณผู้ชมที่เราทิมไปอยู่เนี่ยเดี๋ยว โดน ต้องรีบทิมนะครับพอ cooldown เสร็จทิมต่อเลย มันจะได้ไม่ต้องฝืน
3,000 years later.
ผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้ายังไม่เรียบร้อยตะคริวมาแน่ <laughs> แต่มันยังไม่กลายเป็น โอเคครับโอเคครับ <laughs> เลเวล60ย่า จากเศษเนื้อในตอนนั้นกลายมาเป็นเลเวล60ในตอนนี้ <laughs> ทีเดียวคุณผู้ชม ผมขออนุญาตมาเล่นกับตัวปกติกันก่อนนะครับ ถามจริง ยังต้องเล่นอีกเหรอ <laughs> โอ้โหแล้วสปอนมาให้กินยับยับแบบนี้แหมเอาล่ะตัวที่จะกอบกู้ชื่อเสียงของบอสในเกมนี้ได้นะครับเหลือแค่ตัวเดียวแล้วล่ะคุณผู้ชม มันจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยครับนอกจากบอสฮาคิในตำนานนี่ถ้าพวกแกจัดการฉันไม่ได้ก็ไม่มีใครหยุดฉันได้แล้วนะ <laughs> เอาสิมายังไงโอ้โหเดี๋ยวคือนี่ผมอุตส่าห์สปอนลงมา10ตัวคุณผู้ชม10ตัว <laughs> ไม่มีใครใช้ฮาคิกับเราเลยถามจริงเดี๋ยว เรียบร้อย จบแล้ว จักรวาลของเกมนี้
แม่งเจ๋งจริงๆ
และนั่นก็คือภาพในหัวของผมเองครับคุณผู้ชม ถ้าเราข้ามขั้นไปเล่นกับเมกาโลดอนเลยคลิปมันจะจบอยู่แค่ตรงนั้นขนาดโมซาซอ10ตัวก็ยังใช้ฮาคิกับเราไม่ได้ <laughs> ซึ่งผมก็ยังอยากเล่นกับตัวอื่นอยู่ไงคุณผู้ชมโอเคทิมไปก่อนนะครับไม่ แน่จริงมาตัวเดียวตัวเดียว <laughs> เฮ้ยเกือบแล้วตอนแรกจะให้2แต่ ตัวเดียวก่อนคุณผู้ชมขอตัวเดียวก่อน <laughs> เอาล่ะตัวนี้เสร็จเรานะครับเพื่อความชัวร์ทิมไปก่อนโหยอึดอยู่นะฉลามหัวค้อนตัวนี้นี่ขนาดกัดหลายรอบแล้วมาตัวนี้อย่าบอกนะว่าได้10เวลอีกอะ <laughs> คือโอเค8เวลนะครับด้านขวาตรงนั้นมันช่างเอาด้านซ้ายก่อนกันแล้วกันคุณผู้ชมมาฉลามเสือ <laughs> จะหนีเหรอเปิดฉันแล้วคิดจะหนีไม่มีทาง เอาตรงๆผมว่าเราได้ทุกตัวนะครับตั้งแต่เลเวล1พอมี ability ที่สุดโกงแบบนี้หยุดได้แม้กระทั่งบอส <laughs> OP จัดๆนี่เลเวลเท่าไหร่ดีชิ้นนี้ <laughs> กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกจะมาเป็นอาหารให้ฉันอีกเหรอโดนทิมไปแล้วก็หยุดซะจริงๆไม่ต้องทิมก็ได้ damage 29 ขนาดเนี้ย <laughs> <laughs> โอ้ย พอดีเลยพอ มีพ็อกนาโทดอนอยู่แต่ผมว่าเราน่าจะสู้ได้มั้ง <laughs> อุ้ยสองตัวเดี๋ยวนี่มันฉลามเสือโอ้โหตกใจแหม นึกว่าฉลามขาวมา damage เข้าทีละ64โอ้โห ทิมเพื่อความชัวร์ <laughs> ง่ายจริงเอาล่ะผมว่า เลเวล34โมซาซอยังหยุดฉันไม่ได้แล้วแกล่ะ ยังไง ทิมไปก่อน เดี๋ยวยังไง <laughs> เดี๋ยวเรียบร้อยเหมือนจะโดนพิษของเราไปเป็นที่เรียบร้อย อีกทีซ้ำมันต้องซ้ำคุณผู้ชม เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือโมซาซอยังมีพ็อกนาโทดอนสินะ ไม่แล้วมัน อะไรเนี่ย มาจากไหนเพื่อนเพื่อน ช่วยก่อนเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเรา โอ้โหแล้วเพื่อนไปเลย อะไรมาจากไหน เดี๋ยวก่อนเอาล่ะพอดีเลย ขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์หน่อยกันแล้วกัน <laughs> อย่าฉันทิ่มแกไปแล้วนะเร็วสิ คูดาวด่วนๆคุณผู้ชมเอาล่ะทิ่มไปอีกหนึ่งที หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี <laughs> อย่า เดี๋ยวไม่นะไม่ เดี๋ยว คือทำไมมันถึงขยับได้คือทิ่มไปแล้ว แหม ยังอีก <laughs> ยังไม่ช่วยกันอีก เอาสิอย่าเตือนขึ้นมาอีกนะ น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะคุณผู้ชมครั้งนี้ <sighs> โยโย่ก็มาได้ยังไง เรียบร้อยเอาล่ะเลเวล63สติ๊กโซซอรัสฉันขอแล้วนะชิ้นเนื้อของแก อึดซะด้วยนึกว่าจะทีเดียวแตก เพื่อนเรา ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> แมงป่องยุคสูญพันธุ์ตัวนี้มันเหมาะกับ การเอามาสู้กับตัวใหญ่ๆจริงๆครับคุณผู้ชม อยู่ในร่องน้ำลึกคิดว่าจะรอดเหรอ <laughs> อยู่กัน2ตัวนี่ double kill เดี๋ยว เหมือนจะดูดวานเพชฌฆาตเข้ามาได้เลย <laughs> ของแท้คุณผู้ชม แล้วดูดหมดนาวา <laughs> OP มากคุณผู้ชมตัวนี้ OP จัดๆมา เลเวล 82 เผลอๆตอนนี้เราอาจจะดูดตัวนี้ได้แล้วด้วย <laughs> อ่ะเหมือนจะยังดูดไม่ได้เพราะฉะนั้นกัดไปก่อนก็แล้วกันโอ้โห damage 2,000 <laughs> อีกทีไหมอีกทีไหมฉันให้แกเปิดก่อนเลยอ่ะ300อ่ะทีเดียว <laughs> เลเวล 96 โอเคเดี๋ยวผมขอไปเจอกับพ็อกนาโทดอนตัวเดิมก่อนละกัน อยู่นั่นสินะฉันมาหาแกแล้วพ็อกนาโทดอนเอาสิมาฮาคิยังไง <laughs> ฮาคิไม่มีแต่แกเนี่ยติดคีเต็มเต็ม damage 5,000 จะเหลืออะไร <laughs> โอเคเดี๋ยว ภาพที่คุ้นเคย ยังจำได้อยู่นะครับคุณผู้ชม
ยังจำไม่เคยลืมเลือน
สมัย 5 ปีที่แล้ว <laughs> คิดถึงมากนะครับจุดฟาร์มตรงนี้ กับฉลามคีบดำผมว่ามันค่อนข้างช้าเกินไปละคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับเดี๋ยว มัน spawn ตรงไหนอ้าว spawn ตรงนี้ก็หวานหมูสิครับ <laughs> เราสามารถดูดวานสเปิร์มเข้ามาได้อย่างง่ายดายนะครับเลเวล 200 <laughs> เอาล่ะผมจำได้ว่าเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วเนี่ยผมทำสถิติไว้ 3,000 เวลนะครับในคลิปนี้ผมจะมาทำลายสถิตินั้น <laughs> กี่เวลดีคุณผู้ชม 3,000 มันอาจจะน้อยไป สัก 10,000 ไปเลย <laughs> โอเค แถม ผมว่าไม่น่าจะถึง หมายถึงขนาดตัวเราเนี่ยไม่น่าจะถึง 10,000 เวลมันน่าจะตันแล้วครับคุณผู้ชมสังเกตจากเลือดตอนนี้ตันอยู่ที่ 87,000 แต่เวลยังขึ้นได้เรื่อยๆ <laughs> อ่ะไปกันต่อเพราะฉะนั้นก็ไปกันต่อ คุณผู้ชมสังเกตจากข้างบน <laughs> <laughs> spawn ลงมาโดนกิน spawn ลงมาโดนกิน <laughs> น่าสงสารจริงๆคุณผู้ชมเอาล่ะตอนนี้เลเวล900แล้วครับคุณผู้ชม ผมว่าแบบนี้มันก็จะช้าไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น ขออนุญาตใช้ mod ช่วยนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าข้างหลังเราเหรอ <laughs> อ้าว แถมมีว่ายหนีซะด้วย ไหนๆเลือดเราก็ไม่เพิ่มขนาดตัวก็ไม่เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้น เลเวล 10,000 กันอย่างง่ายดายโอ้โหแถมยังไปได้ต่อ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า ย่าเหมือนตัวจะติดเราด้วยอ่ะ <laughs> โทษทีน้องวานสเปิร์ม